บอกจุดพิกัดสถานที่ที่ว่ารวมเอาทั้งของกินแซ่บๆ
เสื้อ
ผ้าเกาหลีราคาถูกเครื่องเล่นอาร์ตทอยและตุ๊กตา
เครื่อง มีทั้งลานสเก็ต
พร้อมด้วยเครื่องเล่นอีกหลากหลายเอาไว้ให้ทุกคนตามฮอยมาม่วนนำกันและมื้อนี้คู่ฮักนักเลงต่อนจะพามาเลาะที่ตลาดทุ่งขันคำเป้าหมายของพวกเขาละแม่นอยู่ที่ชั้นสองตอนที่ขึ้นมาก็จนตกใจเพราะว่าคนหลายแห่งและที่สำคัญในโซนของร้านอาหารนี่ถือว่ามีหลายร้านและก็หลายเมนูที่เป็นตาแซ่บเลยได้บ่จักของคาวของหวานเครื่องดื่มก็มีครบแถมราคาก็บ่ได้แพงอีกต่างหากเจใหญ่ก็เลยจัดมาเต็มที่อย่างเส้นมีเป็ดถ้วยนี่แซ่บแซ่บมีกะทิถ้วยนี่ก็ทั้งข้นทั้งมันและเบิ่งตามมีไว้ไว้ทาดนี่ได้มาแบบจุกๆเลยนะถ้าถามถึงเรื่องรสชาติแล้วแม่นแซ่บดีเลยดู
เอา และ เป้า ตอน และ กัด บอ แถม เจ อย่าง มี และ นอก
นอกจากอาหารบริเวณชั้นสองก็จะมีร้านเสื้อผ้าเกาหลีมือหนึ่งราคาส่งส่งและเสื้องามๆหลายโตเลยแหละจะเป็นซอดอกไม้พวงกระแจกล่องเสื่อมขายตุ๊กตาเครื่องเล่นอาร์ตทอยต่างๆก็มีครบหรืออยากหากิจกรรมม่วนๆให้ลูกได้เล่นลานสเก็ตก็มีเด้อส่วนว่าไผที่มีลูกน้อยก็มีสวนของเล่นแบบนี้ไว้ให้
มี เลย ฮาน ส่วน เพิ่น คัก
สุดกระเมนบอลนี่แหละมีเครื่องเล่นหลากหลายเลยกับเจกับพากันเลาะเล่นจนว่าเพลินบ่จากคลิปตุ๊กตาและกระสูดบาทตามที่สังเกตเบื้องสถานที่ก็แม่นกว้างขวางดีเลยได้มีเวทีไว้ให้เซาจัดงานพร้อมเพิ่นก็ยังมีพื้นที่และห้องให้เซาอีกหลากหลายพร้อมทั้งโปรโมชั่นพิเศษต้อนรับปีใหม่ลาวค่าเช่าห้องเริ่มต้นเพียงหกเหรียญต่อเมตรกะเลสำหรับใครที่มาจองเซาในช่วงปีใหม่นี้ฮับฟรีไปเลยสองเดือนหากว่าสนใจเดี๋ยวแอดจะฝากข้อมูลติดต่อไว้ให้และใครที่อยากจะได้เสื้อผ้าราคาถูกๆอยากจะพาลูกมาหาของกินแซ่บๆพร้อมทั้งกิจกรรมและของเล่นมันม่วนๆขอแนะนำเลยเด้อศูนย์การค้าตลาดทุ่งขันคำ
แอด บอ ตาม มี และ พร้อม ค่า สำหรับ ถ้า และ อยาก แอด